กินอะไรเนี่ยโดโซเบบี้บิท โดโซเบบี้บิท แพงด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
ห่อใหญ่มันเท่าไหร่70 บาทอ่ะ
70 บาท
โอ้แพงนั่นนี่เนาะ
กล่องนึงอ่ะใช่ป่ะ70 บาทป่ะ
มันมีกี่ถุงเล็กไม่รู้
อุ้ยเยอะเงินนะ
ไปเอามาดู
เพราะมันห่อหนึ่งมันก็มี2 อันอ่ะ
อืม
มันก็เก็บไปได้
เอาไว้ให้น้องปานกิน
น้ำปั่นที่มันลดผักไง
มันมีผักด้วยเหรอ
มีผักใส่ผัก
อร่อยไหมลูก
อร่อยกิน
vegetable
ฮะอร่อยไหมคะ
มีผักด้วย บำรุงสมองบำรุงร่างกาย งาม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 เหมือนหมีเลยอะเหมือนหมีในเสื้อเลยหมูอะเหมือนลูกหมีเลยอะ นอนเมื่อคืนนี้เนาะ เป็นอะไรอะโวยวาย
เนี่ย
กิ้งไปกิ้งมาน่ะรู้สึกว่าจะกินเก่ง อย่างนี้
กินคำเล็กๆเองค่ะลูก
<laughs>
อืม เดี๋ยวถือกินเอง งั้นนั้น เอองั้นนั้น โอ้กินอย่างนี้ข้าวก็ไม่ต้อง วันนี้อะไรข้าวยังไม่ต้องกินนะ
ปัน
อันนิดเดียวพอลูก
น้องปัน
เออ เอาของปันยายดิเออแม่ก็เรื่องเลย
ปันจ้า
เนี่ยปั๊มปั๊ม
ปัน <laughs>
อืม
อร่อยหรือเปล่า
กินโลเปาไป เออไม่เคยเนี่ย
เคยใหญ่เลย <laughs> เคยใหญ่
ไม่เคยว่าจะได้กินไง เออนะ แปลกใจอ่ะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะได้กินอย่างอื่นหนูกินไม่ได้อ่ะกัดกัดนะ <laughs> เฮ้ยดีใจนะเนี่ยดูดิกินใหญ่เลย วันกินอันเดียวก็พอนะไม่ต้องมากก็เดี๋ยวก็